นาฬิกา Casio G-Shock ถือว่าเป็นสุดยอดนาฬิกาแนว street ที่ได้รับความนิยมมากในหมู่วัยรุ่นไทย ตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ตลอดมาจนถึงยุคปัจจุบัน ด้วยรูปลักษณ์ที่สวยงามล้ำสมัย ฟังก์ชันที่มีมาให้อย่างจัดหนัก และก็ความทนทานที่ดุดันไม่เกรงใจใครทำให้ G-Shock นะครับมีฐานแฟนคลับมากมาย โดยก่อนที่ทุกคนนะครับจะรู้จักกับนาฬิกา luxury หรือว่าเริ่มสะสมนาฬิกา luxury เนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะครับต้องเคยเริ่มต้นมาจากนาฬิกา G-Shock ด้วยกันทั้งนั้น ถือว่าเป็นนาฬิกาเรือนแรกในช่วงวัยรุ่นของหลายๆ คนเลยนะครับ และด้วยกระแสความนิยมนี้เองทำให้มันมีการผลิตนาฬิกาปลอม หรือว่านาฬิกาเลียนแบบ G-Shock ขึ้นมาจำนวนมากนะครับในตลาด ด้วยเหตุผลที่นาฬิกา G-Shock เนี่ยเป็นที่ต้องการในหมู่วัยรุ่น วัยเรียนที่ยังไม่มีรายได้นะครับ บางคนเนี่ยครอบครัวก็ขาดแคลนทุนทรัพย์ ประกอบกับนาฬิกา G-Shock นะครับก็มีราคาที่ค่อนข้างจะสูงเลย ก็หลักหลายพันหลายหมื่นอะนาฬิกาปลอมแล้วก็นาฬิกาเลียนแบบนะครับจึงตอบโจทย์กลุ่มแฟนคลับที่เป็นกลุ่มวัยเรียนนะครับแล้วก็ผู้ที่ยังมีรายได้ต่ำอยู่ เราจะพบได้ว่านาฬิกาละเมิดลิขสิทธิ์พวกนี้นะครับสามารถหาซื้อได้ง่ายตามตลาดนัดหรือว่าตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลย แล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างถูกแค่หลักร้อยเองนะครับ ก็สามารถหาซื้อกันได้แล้ว แน่นอนนะครับว่าคุณภาพการผลิตแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยมันสู้ของแท้ไม่ได้เลยแม้แต่น้อย และที่สำคัญนะครับมันยังทำลายภาพลักษณ์ของผู้ที่สวมใส่นาฬิกาปลอมเหล่านี้อีกด้วยนะครับ เหล่านี้นะครับมันยังทำให้ผู้ที่สวมใส่นาฬิกา G-Shock ของแท้เนี่ยถูกด้อยค่าจากสังคมไปโดยปริยายนะครับ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้นะครับว่าไอ้ที่เราใส่อยู่เนี่ยมันเป็นของแท้ราคาหลายพันหลายหมื่นนะครับ แต่เขากลับมองว่าเราใส่นาฬิกาตลาดนัดเรือนละสองร้อยซะอย่างนั้น ซึ่งอันนี้นะครับผมมีประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งมันไม่ค่อยรู้เรื่องนาฬิกาเท่าไหร่หรอก มันเห็นผมใส่นาฬิกา G-Shock นะครับ มันก็เข้ามาทักว่า เอ้ย นาฬิกาใหม่เหรอ สวยดี ราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็บอกราคามันไปนะครับ พอมันฟังเนี่ยมันก็ทำหน้าตกใจนะครับ แล้วก็ตอบผมกลับมาว่า เฮ้ย โม้หรือเปล่าเนี่ยทำไมมันแพงจังวะ คือกูเห็นแบบเดียวกับของมึงเนี่ยในตลาดนัดอะแค่เรือนละร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะเว้ย ซึ่งคำตอบของเพื่อนผมเนี่ยมันทำให้ผมเฟลไปเลยนะครับ แล้วก็ได้แต่นึกในใจว่าอะไรวะ นาฬิกากูซื้อมาตั้งหลายพัน มาหาว่ากูไปซื้อตลาดนัดเรือนละร้อยเก้าสิบเก้าบาทซะงั้นนะครับ ซึ่งผมก็คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานานะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ จนผมนะครับเริ่มตกผลึกทางความคิดได้ว่าไอเหตุการณ์เนี้ยถ้ามันจะต้องมีคนผิด หรือว่าต้องมีคนที่มีส่วนในการรับผิดชอบนะครับ ก็คือพวกนาฬิกาปลอมกับนาฬิกาก๊อปพวกนี้แหละครับรองลงมาก็คือผู้คนนะครับที่สนับสนุนนาฬิกาเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นพวกวัยรุ่นวัยเรียนนะครับที่ยังไม่มีรายได้ยังขอเงินพ่อแม่อยู่เนี่ยก็อยากใส่นาฬิกา ที่มันดูแบบดูเท่ดู street คล้ายๆกับนาฬิกา G-Shock นะครับ ก็เลยพึ่งพาพวกของละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ใช้พวกนาฬิกาตลาดนัดที่มันเป็น G ก๊อปบ้าง S Sport บ้างอะไรพวกนี้ครับที่มันเป็นนาฬิการาคาถูกๆ หลักร้อยสองร้อยในตลาดนัดนะครับ ซึ่งของเหล่านี้นะครับมันทำให้พวกเราดูแย่นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับเคยมีประสบการณ์ที่มีคนรู้จักเนี่ยมาทักเกี่ยวกับนาฬิกาของเราเนี่ยแล้วทำให้เรารู้สึกไม่ดีหรือว่าทำให้เรารู้สึกเฟลบ้างหรือเปล่าครับ ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ